สวัสดีครับ RAYONG KOI FOOD ครับ วันนี้เราพาเพื่อนๆขึ้นมาถ่ายทำคลิปวิดีโอ แบ่งปันกันชมอยู่บนชั้น แปดสิบสี่ ของตึกใบหยกสกาย ตึกใบหยกสกายมีความสูงอยู่ที่ สามร้อยสี่ เมตรนะครับ แล้วจุดที่ผมเริ่มสตาร์ทในการถ่ายทำคลิปวิดีโอ เพื่อนๆจะมองเห็นฉากด้านหลังมีตึกทั่วกรุงเทพมหานครค่อนข้างมาก แต่มีอยู่สามตึกที่น่าสนใจครับ ตรงกลางนะครับที่มองเห็นตรงที่มียอดสีเหลืองๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงโน้นเรียกว่าตึกแมกโนเลียครับ อยู่ที่ไอคอนสยาม เป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยณปัจจุบันนะครับ ณเวลานี้ ความสูงน่าจะอยู่ที่ สามร้อยสิบเจ็ด เมตร ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ตึกที่สูงลำดับที่สองของประเทศไทย ตรงนี้นะครับ ความสูงผมจำไม่ได้แน่นอนว่าสูงเท่าไหร่ ชื่อตึกมหานครนะครับ ตรงนี้จะมีที่น่าสนใจอยู่อย่างอย่างหนึ่งคือเรื่องของอ่าสถานที่ท่องเที่ยวคือสกายวอล์กนะครับ เป็นพื้นกระจกที่อยู่บนที่สูงและมองเห็นวิวได้อย่างสวยงามนะครับ ตึกมหานครตรงนี้นะครับ สูงเป็นอันดับสองของประเทศไทย ส่วนลำดับที่สามเนี่ยจะอยู่ตรงกลางนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นตึก Four Seasons ชื่อเต็มๆยาวอยู่เหมือนกันครับผมจำไม่ได้ ส่วนตึกที่เราทำการถ่ายทำอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ผมยืนอยู่ เป็นความสูงลำดับที่สี่ของประเทศครับ ตึกใบหยกสกาย ตึกใบหยกสอง ความสูงอยู่ที่ สามร้อยสี่ เมตร ซึ่งตึกใบหยกสองเนี่ย เดิมทีเมื่อสามปีก่อน เคยเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยและครองความยาว อ่า ครองความสูงเป็นระยะยาวถึง สิบเก้า ปีนะครับ มาโดนสามตึกนี้ทำลายสถิติเมื่อสามปีที่แล้วนะครับตอนนี้การหมุนของยอดตึกใบหยกสกาย ขณะที่ผมทำการถ่ายทำคลิปวิดีโอเนี่ยหมุนมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ คือบนยอดตึกเนี่ยถ้าเพื่อนๆหลายท่านเคยมาเยี่ยมชมวิวทิวทัศน์มองเมืองกรุงเทพรอบตึกใบหยกสกายนี้ก็จะทราบกันดีว่าบนยอดตึกนี่จะมีมอเตอร์ขนาดใหญ่ซึ่งหมุน เราไม่ต้องเดินรอบดาดฟ้านะครับ มอเตอร์จะพาเราหมุนรอบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ต้องเรียก สามร้อยหกสิบ องศา สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะหมุนไปอีกทิศหนึ่งของตึก ฝั่งที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่นี้เป็นฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเจ้าพระยาอยู่ฝั่งที่มองเห็นด้านหน้านู้นนะครับ อ่าเราก็กำลังจะมามาอีกซีกนึงนะครับฝั่งด้านนี้จะเป็น เดี๋ยวสักครู่เพื่อนๆจะเห็นสนามบินสุวรรณภูมิแต่อยู่ไกลนิดนึงนะครับ และก่อนที่จะมองทะลุไปถึงสุวรรณภูมิเนี่ยเพื่อนๆจะมองเห็น สนามกีฬานะครับราชมังคลากีฬาสถาน เดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับใกล้จะถึงบรรจบจุดที่เริ่มสตาร์ททำการถ่ายทำ ฝั่งโน้นคาดว่าเป็นในส่วนของฝั่งธนนะครับฝั่งตรงข้ามกับถุงอาหารณปัจจุบันนี้นะครับ ตอนนี้เลยครับน่าจะเป็นฝั่งธน เราอยู่บนชั้นที่แปดสิบสี่ของใบหยกสกายนะครับเป็นตึกใบหยกตึกที่สอง ตึกนี้เคยครองความสูงอันดับหนึ่งของประเทศไทยมาเป็นเวลายาวนานถึงสิบเก้าปีนะครับก่อนจะสิ้นสุดก่อนจะถูกทำลายสถิติในปีห้าเก้าที่ผ่านมาสามปีที่ผ่านมาครับ อ่าเดี๋ยวจะเกินห้านาทีก่อนนะครับเราจะขอปิดวิดีโอตรงนี้นะครับ ด้านมุมไกลของผมมุมนู้นนะครับเพื่อนๆถ้าใครสายตาดีจะมองเห็นสนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถานนะครับ และอีกมุมไกลไปนู้นเลยนะครับที่มีโค้งๆหลายๆตำแหน่งนั่นคือสนามบินสุวรรณภูมิ ทางไปชลบุรีระยองฝั่งนู้นครับ ครับคลิปดีๆกับระยองโค่ยฟู้ดครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับ ชมกันดูกันทุกคลิปทุกโพสต์นะครับขอบพระคุณครับ